ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็ เอากุ้งฝอยมาปล่อยนะครับ ลงในบ่อ คลองไส้ไก่นะครับ วันนี้นะครับก็ให้พี่ชายกำลังค่อยๆปล่อยลงนะครับ อันนี้มาจาก ครับ ค่อยๆเอาลงอย่างค่อยๆ กุ้งฝอยนะครับ เพื่อจะเป็น ขยายพันธุ์ในบ่อนะครับ อยู่ในกระมังเอาลงนี่กระมังนะ คงประมาณปลายปีคงจะแพร่พันธุ์ขยายไปนะครับ ก็มาติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับไร่ประณิตานะครับ เมื่อวานนี้ก็ฝนตกนะครับ วันนี้แดดออกนะครับ อากาศร้อนมากวันนี้นะครับ อีกของด้านนี้พี่ชายก็กำลังจะกางกระชังกบนะครับเอากบมาลงนะครับ ตามขอบก็ ผักกันจองใส่นะครับนี่นะครับ กำลังเอากระชังวางตรงนั้นแหละ วางไว้เนี่ย ตั้งสองกระชังนะครับ ต้นไม้ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะน้ำเยอะนะครับ บางต้นก็รากเน่าแล้วนะครับ น้ำมันใต้ดินเยอะเกินไปนะครับ คงจะสดใสในปลายฝนนิดหนึ่งนะครับขอบคุณที่ติดตามกันนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ